เออ เอา หนึ่ง สอง สาม
เออ ตกเลย
โอ้ กล่องตก
เอ้ย น้ำเกาะ หนึ่ง สอง สาม น้องสตาร์ สวัสดีค่ะ วันนี้สิพามาขนข้าวค่ะพี่น้อง คือตากไว้ตั้ง 3 มื้อแล้ว 2 มื้อแล้วค่ะพี่น้อง แห้งแล้วก็สิมาขนข้าวเอาไปสีค่ะพี่น้อง ก็จะมาห้าคนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ สิเอาให้แล้วมื้อนี้ น่าสิแล้วแป๊บเดียวก็แล้วแหละพี่น้อง ไปค่ะ รอชมกันนะคะพี่น้อง รถไถมาแล้วค่ะ เออ เอา หนึ่ง สอง สาม อ้าว อ้าว จับ ปุ๊บ เออ ไอ้ โชว์หน่อยครับ ก้อยก็อยากถ่าย ไอ้ โชว์หน่อย โอ้ย โชว์ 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 บอกให้โชว์
โชว์ที่ไหนจับบ่อยู่
โชว์ค่ะ เฮ้ย ใหญ่มาก ฉันกำลังอยู่ข้างบน
เออ ตกเลย
โอ้ กล่องตก
ไปกดถ่ายมาน่ะ ใช่ คือแบบไม่ได้กดถ่าย
แพ้ด้วย
ไปบ้านมา
โอ้ ไม่ตก คนมา คนมา เอาให้หมดรถนะคะพี่น้องสิได้บ่เพราะว่ารถแนมรถคือสิบ่รอด อันเหลือตั้งแต่พี่หอนพูน กกไผ่ค่ะ น่าจะได้นะรถเดียวนี่ เพราะว่าทั้งพุ่นเขาเก็บไปแล้วเมื่อเช้า เดี๋ยวจะผ่านไหมตรงนี้นี่ สะพานใหม่ค่ะ โอ้ย
ยัง
ตกหลุม โย่โย่ น้ำเกาะ หนึ่งสองสาม โอเคระวัง เหลืออีกหน่อยหนึ่ง ยับไม้ยับไม้ บ่ยับไม้นี่ยับไม้ทั้งพี่ดีนี่ อ้าวไปได้ ลุ้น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  ได้ชิวๆมาก ใหม่เพื่อน ชิวชิว ไปสับดีเอง
ไปหมดรถแล้ว เดี๋ยว
ดิวนั่งข้างนั้น
แก้วมานั่งแล้ววันนี้
เสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะได้ทั้งปลาคอน้อยแล้วก็ปลาคอใหญ่ค่ะพี่น้อง แล้วก็สิเอาไปไว้อยู่เฮือนค่ะพี่น้อง เอาไปไว้อยู่เฮือนเอาไปทาสีค่ะเขาบ่แห้งเลยพี่น้อง ไปเมือเฮือนค่ะขนเขาเมือเฮือนกัน ไปพ้อกันอยู่เฮือนเด้อค่ะ โอเค
ดิวนั่ง คือนั่งเทิงนะดิว
เทิงร้านนะ ข้างนึง ถอย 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 ถอยขึ้นไปค่ะ เฮ็ดแพดึงแพดีๆ